สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพบกันวันนี้ 26 มีนาคม 2565 3 ทุ่มครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับเตือนผู้ปกครองนักเรียนระวังช่วงปิดเทอมครับ ระวังอะไรครับ ระวังบุตรหลานนะครับ จะจมน้ำเสียชีวิตในช่วงปิดเทอมเพราะ ในแต่ละปีตามข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขนะครับจะมีเด็กนักเรียนเนี่ยจมน้ำเสียชีวิต มากในช่วงปิดเทอมเพราะว่าช่วงปิดเทอมเด็กไม่ได้ไปโรงเรียนพอเด็กไม่ได้ไปโรงเรียนก็ชวนกันไปเล่นน้ำตามลำพังตามแหล่งน้ำต่างๆ ก็ไม่มีระบบป้องกันอันตราย เด็กที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็จมน้ำเสียชีวิตในแต่ละปีมีมากพอสมควรนะครับก็มาเล่าให้กับท่านผู้ปกครองฟังว่าขอให้ผู้ปกครองนักเรียนเอาใจใส่ดูแลสอดส่องลูกหลานอย่าให้ไปเล่นน้ำตามลำพังนะครับ กระทรวงสาธารณสุขออกประกาศเตือนนะครับผู้ปกครองระวังลูกหลานนะครับไม่ให้ไปเล่นน้ำตามลำพังนะครับถ้าพบเห็นคนตกน้ำโทร 1669 นะครับจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข 10 ปีที่ผ่านมาพบว่าข้อมูล 10 ปีรวมกันเลยนะครับมีผู้เสียชีวิตนี่ จากการจมน้ำถึง 35,915 คนใน 35,915 คนนี่ส่วนใหญ่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีนะครับถึง 7,374 คนคิดเป็นร้อยละ 20.5 นะครับแล้วก็ในจำนวนผู้เสียชีวิต ทั้งหมด อายุ 5-9 ปีเนี่ยจะเสียชีวิตมากที่สุด 2,867 คนนะครับ ส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตจากการจมน้ำเนี่ย เกิดจากการที่เด็กๆชวนกันไปเล่นน้ำตามลำพังนะครับไม่มีผู้ใหญ่ดูแลนะครับวิธีการป้องกันนะครับผู้ปกครองและคนในชุมชนต้องร่วมกันสอดส่องดูแลจัดการแหล่งน้ำเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเช่น สระน้ำควรจะสร้างรั้วติดป้ายประกาศมีคำเตือนนะ ใกล้ๆแหล่งน้ำที่มีความเสี่ยงที่คนอาจจะได้รับอันตรายจากการจมน้ำเช่นน้ำลึกน้ำไหลเชี่ยวอะไรก็ว่ากันไปควรมีป้ายควรมีอุปกรณ์ช่วยคนไว้ใกล้ๆบริเวณนั้นนะครับหากพบเห็นคนตกน้ำให้รีบโทรแจ้ง 1669 และควรหาอุปกรณ์ ที่ลอยน้ำได้หรือเสื้อชูชีพโยนให้คนที่ตกน้ำจับพยุงตัวนะครับ ก็ เอาระมัดระวังเอานะครับในช่วงปิดเทอมผู้ปกครองก็ขอให้ระมัดระวังบุตรหลานดูแลและเอาใจใส่เป็นอย่างดีอย่าให้ไปเล่นน้ำตามลำพังนะครับ แจ้งมาทุกคนทุกท่านให้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ แล้วก็ตลอด ฤดูร้อนปีนี้ซึ่งเป็นช่วงปิดเทอมของเด็กนักเรียนขอให้บุตรหลานทุกท่านปลอดภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ